สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลื่นพาหนุ่มน้อยนะครับผม มื้อนี้พาหนุ่มน้อยก็มีคลื่นมารีวิวก่อนส่งนะครับ พอดีสิแพ็คของก็เลยเฮ็ดวิดีโอให้ FC ได้เบิ่งนะครับผม มาเบิ่งคลื่นสองรูปแบบนะครับ ในมื้อนี้ เป็นการจับคู่นะครับ อันนี้เป็นคลื่นตีคือกันนะครับ บ่วง 7 นิ้ว อันนี้ก็เป็นคลื่นตีบ่วง 7 นิ้ว อันนี้เป็นคลื่นบ่วงเดี่ยว บ่วง 4.5 นิ้ว มี 29 หลัก อันนี้ 25 หลักนะครับ แล้วก็ 19 หลัก เพิ่นจับคู่กันนะครับผม อันนี้คือคลื่นตีเพิ่นสิไปล้อมไก่นะครับ ส่วนคลื่นน้อยนี่เพิ่นสิไปดักทางนะครับ สำหรับไก่มันมักวนนะครับ ไปดักเอา มาเบิ่งสเปคของคลื่นน้อยก่อนนะครับ คลื่นน้อย เอ็นเป็นเอ็น 90 ปอนด์นะครับ ต่อปลาย PE ต่อปลาย PE นะครับผม น้อยๆ สั้นๆ ห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับ หลักสแตนเลส 2.4 มิลนะครับ ยาว 6 นิ้วครึ่งนะครับ จากหัวหลักมาหาปลายหลัก 6 นิ้วครึ่งนะครับ อันนี้ใส่เล่นนกเล่นไก่ได้นะครับ เล่นนกกวักนกอีลุ่มไก่ป่าได้นะครับ ไก่ป่าสามารถล้อมตัวผู้ตัวเมียได้นะครับ ดักทางได้นะครับ ส่วนอันนี้ก็คือกันนะครับ คือกับชุดนี้ อันนี้ 19 หลักนะครับ ผู้มักปักหน่อยนะครับ บัดนี้คลื่นตีนะครับ มาเบิ่งคลื่นตี คลื่นตีเป็นเอ็น 150 ปอนด์นะครับ เอ็นเบอร์ 150 นะครับ ต่อปลาย PE ปมน้อยๆ สั้นๆ นะครับ ห่วงทองแดงล็อกขาอัตโนมัตินะครับ ส่วนหลักเป็นหลักสแตนเลส 3 มิลนะครับ ความยาวทั้งหมดจากหัวหลักมาหาปลายหลัก 11 นิ้วนะครับ อันนี้จำนวน 15 หลักต่อชุดนะครับ ส่วนลังเก็บนะครับผม ลังเก็บออกแบบมาสำหรับคลื่นตีโดยตรงนะครับ มีความแข็งแรงนะครับผม สามารถเก็บคลื่นได้ฮอดบ่วง 9 นิ้วนะครับ อันนี้ เพราะว่าขอบเอ็นตัวถักลังเก็บนะครับ ขอบตัวนี้เป็นเอ็นเบอร์ 400 ตัวถักเบอร์ 150 นะครับผม ชุดหนึ่งจะได้ตามวิดีโอที่เห็นนี่นะครับผม อันนี้เพิ่นจับคู่กันจังซี่นะครับ อันนี้การใช้งานคลื่นตีนะครับผม บ่แนะนำให้เอียงนะครับ บ่แนะนำให้เอียงหน้าเอียงหลัง แนะนำให้ปักตรงๆ นะครับ ปักได้ส่ำใดเอาส่ำนั้นนะครับผม ปักจนฮอดเชือกโยงหลักก็หยุดโลดครับผม ถือว่าแน่นคักแล้ว ส่วนบ่วงเดี่ยวนะครับ อิสระนะครับผม สามารถเอียงได้นะครับผม เอียงไปตามลายบ่วงนะครับผม ปักให้วงล่างเสียดสีพื้น หรือว่านิ้วชี้เฮาแหย่ลอดได้นะครับผม วงล่าง อันนี้คือการใช้งานนะครับผม อันนี้ก็คืนตีบ่วง7 นิ้วคือกันนะครับผม อธิบายไปแล้วนะครับ สำหรับส่งมื้อนี้นะครับโดนๆเฮ็ดโดนๆได้มาเฮ็ดวิดีโอนะครับผมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับผมถ้าผู้ใดสนใจก็ เบอร์โทรขึ้นไว้หน้าจอนะครับผมติดต่อเข้ามานะครับงานตามคิวนะครับผมบ่ได้มีของไว้ให้เลยนะครับ เฮ็ดนำบ่ทันนะครับผมคนสั่งหลายคักอีหลีนะครับผม สำหรับช่วงนี้เป็นหนาไก่แม่นะครับแนะนำคลื่นหน่อยนะครับผมคลื่นบ่วง 4.5 นิ้วนะครับผม นะครับผมขอบคุณหลายๆนะครับที่เข้ามารับชมครับผม